สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ AI ผมพิทักษ์ AI ครับ พี่พี่น้องคงจะคุ้นเคยเกี่ยวกับระบบเว็บไซต์นะครับในอดีตนะครับ เเป็นสิ่งที่เราสื่อสารสินค้าและบริการ หรือเป็นโบรชัวร์ออนไลน์นั่นเอง สินค้าและบริการที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับ ในอดีตนะครับเราก็สามารถที่จะสื่อสารนะครับ ได้ โดยตรงกับลูกค้านะครับ เราก็ทำการ โฆษณานะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผ่าน Google นะครับ ลูกค้าก็จะเข้ามาดูตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็จะดูข้อมูลต่างๆที่เรานำเสนอนะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ เมื่อการแข่งขันนะครับในระบบออนไลน์มี ความแข่งขันที่รุนแรงและก็สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ การโฆษณานะครับก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้ เว็บไซต์ของเราอยู่ในระดับต้นๆ เพื่อจะทำให้ผู้คนเห็นมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่เรา โฆษณานะครับ ค่าโฆษณาก็จะสูงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ หากเว็บไซต์นะครับยังคงเป็นแค่โบรชัวร์นะครับ ไม่สามารถที่จะ convert นะครับให้ลูกค้า ซื้อสินค้าของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็จะสูญเสียเงินจากการโฆษณานั้นอย่างมากนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าเรา integrate นะครับแล้วอัปเกรดระบบ เอ ไอ System ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาตัว web base ตรงนี้นะครับ ให้มันมีความ smart มากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เรา ปรับปรุงนะครับก็คือให้ลูกค้านะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ดูสินค้าและบริการของเราหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ นำลูกค้านะครับเข้าสู่กระบวนการที่ เรา สื่อสาร Product สินค้าเหมือนกัน ที่มี value สูงขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนก็คือ McDonald's นะครับ พี่วิ่งน้องจะเห็นว่าพี่วิ่งน้องขับรถ drive thru เข้าไปใน McDonald's นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะซื้อตัว McDonald's นะครับ ในขณะเดียวกันพนักงานก็จะ offer พี่วิ่งน้องเฟรนช์ฟรายแล้วก็โค้กไซส์ใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ McDonald's นะครับได้ กำไรจากการที่ขาย McDonald's ตอนแรกนะครับ ไม่มากนะครับ เนื่องจากเขาต้องเสียค่าโฆษณานะครับถ้าค่าการตลาดให้พี่น้องนะครับขับเข้ามาที่ McDonald's นะครับ แต่เขาจะได้กำไรนะครับสูงขึ้น หลังจากที่เขา offer upsell ให้พี่พี่น้องเรื่องอที่เป็นโค้กหรือ พวกเฟรนช์ฟรายนะครับ เครื่องดื่มนะครับ ที่ มี แพ็กเกจสูงขึ้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ McDonald's จะได้ Value นะครับได้กำไรนะครับสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ กระบวนการลักษณะเดียวกันครับ เเมื่อเรานำลูกค้านะครับหรือ traffic นั่นเองนะครับเข้ามาสู่กระบวนการ เอ ไอ System ของเรานะครับ ระบบก็จะนำทางลูกค้านะครับเข้ามาสู่ รายละเอียดที่เราจะ offer นะครับครั้งแรกนะครับอาจจะราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็เป็น product ที่ ทั่วไปไม่สูงมากนะครับแต่มีความน่าสนใจที่จะเข้ามานะครับ เมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับกระบวนการ offer ต่อไปนะครับจะติดตามลูกค้านะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ upsell ขึ้นนะครับแล้วมี value กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะปิดการขายได้ทันทีด้วยระบบอัตโนมัตินะครับในขณะเดียวกันนะครับลูกค้าส่วนมากนะครับที่เข้ามาอาจจะไม่ตัดสินใจในทันทีทันใดถูกไหมครับ สิ่งที่ระบบจะทำก็คือ ส่งอีเมลนะครับติดตามลูกค้านะครับเพื่อจะ offer นะครับ value ที่สูงขึ้นของ Product สินค้าบริการข้างเคียงที่เรามีนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่ากระบวนการที่เราเห็น การขายปิดการขายครั้งแรกนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเทียบกับภูเขาน้ำแข็งนะครับก็เป็นยอดด้านบนผิวน้ำแค่นั้นเองนะครับแต่กระบวนการติดตามนะครับที่อยู่ใต้ผิวน้ำนะครับ เหมือนกับน้ำแข็งที่อยู่ใต้ผิวน้ำตรงนั้นเนี่ยนะครับจะมีกระบวนการที่เยอะมากกว่านะครับและหากเราติดตามลูกค้านะครับประมาณสัก แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างนะครับได้มากขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะปิดการขายสินค้าบริการของเราได้มากยิ่งขึ้นและก็ convert เป็นเงินเม็ดเงินนะครับได้สูงมากขึ้นเช่นกันนะครับและนี่คือกระบวนการ concept นะครับที่ วิวัฒน์ตัวเองนะครับและก็มีความฉลาดมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะปิดการขายสร้างเม็ดเงินสร้างยอดขายให้พี่พี่น้องมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับพี่พี่น้องคนไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามา ชมนะครับและดูรายละเอียดนะครับ add คิว อาร์ Code นะครับและ ไลน์ ไอ ดี นะครับเข้ามา set up ระบบนะครับระบบนี้สามารถที่ประยุกต์ใช้กับสินค้า service บริการนะครับต่างๆที่พี่พี่น้องมีอยู่นะครับหรือเป็นบริษัทนะครับที่ขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมหรือภาค อื่นๆนะครับก็สามารถที่จะนำมาใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับผมพิทักษ์ เอ ไอ ต้องขออนุญาตกลับลาพี่พี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอพี่น้องทุกท่านนะครับมี เม็ดเงินไหลมาเทมานะครับจากหลายเส้นทางนะครับมี ความสุขนะครับประกอบกิจการนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้ผมขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ